สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เกดจะพามาร้านกาแฟที่ปอยเปตค่ะ ชื่อร้าน Emerald Mart and Coffee ค่ะ ร้านกาแฟนี้หาไม่ยากเลยค่ะ ถ้าคุณรู้จัก Emerald ปอยเปตอะค่ะ คุณก็จะมาร้านกาแฟนี้ถูกค่ะ ร้านนี้เขาเปิด 24 ชั่วโมงนะคะไปข้างในกัน เนี่ยมีประตูเนี่ย ดีมากเลยอะ ประหยัดไฟ สวัสดีค่ะ เขาก็มีกาแฟอยู่หลายอย่าง มีเฟรเป้ มีสมูทตี้ก็คือน้ำปั่นนะคะ มีอิตาเลียนโซดาค่ะ เมื่อกี้เกดก็สั่งสตรอเบอรี่โซดากับทับทิมโซดาไปค่ะ เขาอะมีนี่ด้วยนะคะ เบเกอรี่เล็กๆ ที่นี่อะค่ะ มีชา เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู เขามีชานี้ด้วยนะ ขวดใหญ่มาก นี่ อันนี้อะไรอะชาองุ่น นี่ ชามะนาวอะค่ะ อ่านไม่ออกมีแต่ภาษาจีนอะแล้วนี่ เป็นชาอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่เขาก็มี อันเนี้ยคาดว่าจะเป็นชานะ สารพัดชนิดเลยค่ะ น่ารักเนาะเขาก็มีไวน์ด้วยนะคะ มีไวน์หลายอย่างเลยค่ะ อ๋อ อันนี้ทับทิม
ใช่ทับทิม
ค่ะ อันนี้สตรอเบอรี่อ๋อ
สตรอเบอรี่
จ้ะ โอเค อันนี้น้ำทับทิมของพี่ไก่อ่ะ อันนี้น้ำสตรอเบอรี่ของเขา นี่สตรอเบอรี่โซดาแก้วละ50 บาทเองค่ะ ไม่แพงเลย
น้ำทับทิมนี่ก็อร่อยดีเนาะ แต่ที่นี่ไม่มีข้าวเหรอหิวข้าว
อ๋อ มีสิ ข้าวอ่ะ อยู่ข้างในนี้ ข้างในนี้เขามีข้าวขายด้วย เขาเพิ่ง renovate ใหม่แล้วเขาก็บอกว่ามีข้าวขายด้วย เดี๋ยวจะพาไปกิน เขาบอกว่าอร่อย เราต้องเดินผ่านช่องนี้ เขาก็จะสแกนปี๊ดปี๊ดเอาไม่ปี๊ด โอ้ยอยากนั่งโต๊ะนี้อ่ะ สวยดี แต่ว่าลูกค้าเขาเพิ่งลุกไปอ่ะ ยังไม่ได้เก็บโต๊ะ เราต้องไปโต๊ะอื่นละ เขากินอะไรกันน่ะ นี่อาหารมาแล้วจานแรก อ๋อ โอเค หน้าตาโอเคดิ สเต็กจ้ะ
เชิญตามสบายเลยครับ
จ้า
พะโล้
อ๋อ นี่หมูพะโล้จ้ะ
หมูผัดพริกแกง
หมูผัดพริกแกง สปาเกตตี้จ้ะ
ครับ
หมูทอดผัดผักรวม
ครับหมูทอด
อ๋อ นี่โรยชีสด้วยเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ น่ากินจัง โอ้ย ดีเลอร์เปลี่ยนกะพอดีเลย สวยๆทั้งนั้น อ้าว กะนั้นเขาเข้ามากะนี้เลิกงานพอดี เราอะนั่งกินข้าวไปเราก็จะเห็นคนนั่งเล่นเกมในคาสิโนไปอะค่ะ แต่ว่า เราถ่ายเขาไม่ได้ ที่เนี่ย ตอนที่เขายังไม่ renovate ก็ไม่ได้เข้ามาเลยอะแต่ว่าตอนเนี้ยที่ได้เข้ามาคือมันสวยมากไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมันสวยขนาดนี้หรือเปล่านะ
อืม อร่อย
อร่อยเหรอ
ไก่ทอดอร่อย
โอ้ยสเต็กเนื้อค่ะ เมื่อกี้ลืมถือกล้องข้างซ้ายแล้วเห็นเขา อาหารที่นี่อะค่ะ มีทั้งอาหารขแมร์อาหารไทยแล้วก็อาหารยุโรปเลยค่ะ อันเนี้ยเมื่อกี้เขากินแล้ว มันคือมาม่าผัดอร่อยดี อันนี้คือขนมปัง
ขนมปัง
และอันนี้คือหมู
ทอด อันนี้หมู แล้วก็มีผัก
อุ้ยเหมือนสลัดเลยเนาะ
อืม อร่อย
อร่อยเหรอ
เพิ่งเคยกินเนี่ยอร่อย
อืม
มีผักให้เราแกล้มด้วย จะอร่อยมากเลยกินขนมปังกรุบๆด้วย
โอ้ยอยากกินอันเนี้ย มันคือผัดพริกแกงถั่วหมู ใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ว่าอยากกินกับข้าวเปล่ามีข้าวเปล่าไหมคะ
มีครับ
มีครับ
ขอข้าวเปล่าจาน
ใช่
อ่ะจานหนึ่งหรือสอง
อันนี้คือ เอา
สอง
สองจานเลยครับ
เอาสองจาน เอาสองจาน
ครับ ทั้ง
ใบซอปีจาน
ใบซอปีจาน
<laughs> อุ้ยเห็นด้วยมากเลยจานนี้อร่อยมาก อันเนี้ยอร่อยมาก อ๋อ กินแล้วชื่นใจมากเลย มัน อธิบายไม่ถูกอ่ะ มันอร่อยตรงหมูทอดนี้แล้วก็ขนมปังอ่ะ แล้วก็มีผักแล้วก็มีครีมสลัด แล้วเราก็กินทุกอย่างเข้าไปด้วยกันพร้อมๆกันอ่ะ อร่อยมาก
ข้าวปลา
ข้าวเปล่ามาแล้วครับ
ขอบใจจ้า
อืม อร่อยค่ะ ข้าวใหม่ นุ่มมาก หอมมาก
ข้าวขะแหม่เขาอะได้รางวัลตั้งหลายปีเลยนะ ไม่รู้ว่าปีไหนบ้าง อุ๊ยที่เนี่ยสเต็กอร่อยมากเลยอะ
ฝรั่งมาที่นี่บ่อยๆครับแล้วก็เขาชอบสั่งสเต็กแล้วก็สปาเกตตี้ครับ
ที่นี่เรามีเชฟ หลายคนนะครับแล้วก็เชฟของเรามีฝีมือดีด้วยนะครับ
ค่ะ ที่นี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะคะ
ครับที่นี่เราเปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับผม
แล้วตรงนี้คืออะไรอะคะ เป็นอาหารอะไรคะ
ครับส่วนตรงนี้ก็เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์สำหรับลูกค้าที่มา บุฟเฟ่ต์ของเราก็เปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับผม
นี่เราก็จะชิมผัดพริกแกง จริงๆอะเป็นอาหารที่ชอบมากเลยนะ อืม อาหารอร่อยทุกอย่างเลย อืม อันนี้เป็น กะเพรา น่าจะเป็นกะเพรานะ อยากลองชิมบ้าง แต่อันเนี้ยอร่อยมาก ไปกุ้งแล้วกัน อืม ผัดกะเพราก็อร่อย ที่เนี่ยเป็นร้านอาหารที่เปิด 24 ชั่วโมง มีอาหารที่อร่อยมาก ทุกอย่างที่ได้กินมาแล้วคืออร่อยมาก อันนี้คือหมูพะโล้ เดี๋ยวนะ ให้ดูใกล้ๆ
อืม
เฮ้ยเขาต้องชิม มันมีน้ำจิ้มไหมคะ หรือว่า แค่นี้เลย
อันนี้กินได้
อ๋อ อืม มันก็เป็นหมูสามชั้นพะโล้อะมันคล้ายๆขาหมูอะแต่เขาก็มาหั่นอร่อยดีอะ เฮ้ย มันใช่ตับเหรอ อืมไม่ใช่ตับนะคะทุกคนมันคือเลือด มันคือเลือดหมูก็โอเคนะพะโล้ผ่าน รสชาติเข้มข้นมากมันเป็นน้ำพะโล้ราดมาแล้วเฮ้ยอร่อยอะต้องมาชิมนะ ที่นี่เปิด24 ชั่วโมงนะ อันนี้พี่ไก่กินยังอะ
กินแล้ว
ชิมยังอร่อยปะ
กินแล้ว อร่อย
หรอ
หมูผัดพริก หยวก
หรออืม
กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยเนี่ย
อ๋อเหรอ
ข้าวเนี่ยเขาอร่อยนุ่มเหนียวมากเลย
อืมอร่อยดีอะ แล้วตรงโน้นนะคะพี่เห็นมีมินิบาร์ค่ะเป็นเหมือนบาร์เครื่องดื่มอะค่ะมีอะไรบ้างอะคะ
ใช่ครับไอ้ส่วนตรงนี้ก็มีเป็น พวกเราเป็นขวดแล้วก็มีพวกน้ำกาแฟ
แล้วพวกเราอะไปสั่งได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วคนนอกเข้ามาสั่งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
อ๋อดีเลยค่ะเราต้องไปดูบ้างละที่นี่ค่ะอาหารไม่แพงด้วยค่ะอย่างสเต็กเนื้อจานเนี้ยอร่อยนะ350 บาทเองอะอ๋อจานใหญ่มากเลยนะคะทุกคนแล้วก็สปาเกตตี้อะ120 บาทเองค่ะ ใครอยากมาทานอาหารที่เนี่ยค่ะไม่ยากเลยค่ะเขาก็จะมีรถอะไปรับลูกค้าที่หน้าด่านมาเราก็ขึ้นรถมากับเขาได้เลยค่ะเป็นรถฟรีค่ะไม่ต้องเสียตังค่ะแล้วเราก็มาทานข้าวเสร็จแล้วเราก็นั่งรถออกไปหน้าด่านได้เหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเราไปดูมินิบาร์ของเขากันค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นมินิบาร์ค่ะอันนี้ขายอะไรบ้างคะ
คือขวดไหนก็ได้เอาไปสแกนที่มินิมาร์ทของเราอยู่ข้างหน้าคาสิโนเลยครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อมินิมาร์ทที่เมื่อกี้พี่เดินเข้ามาเป็นร้านกาแฟข้างหน้านั้นใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อไปซื้อตรงนั้นได้เลย
ใช่ไปเอาชอบขวดไหนก็
อ๋อ
ซื้อได้ทุกขวดเลยครับ
แล้วเบียร์เนี่ยค่ะ
ปีนี้คือเราฟรีให้ลูกค้าครับ
เดี๋ยวที่เนี่ยปีหน้าเขาก็จะมีโรงแรม30 ชั้น เขาบอกว่าจะแล้วเสร็จเดือนมกราปีหน้าปีใกล้ๆนี้ เอ๊ะเขาให้บอกได้หรือเปล่าไม่รู้นะไปถามเขามา อร่อยไหมวันนี้อร่อยปะ
อร่อย อาหารอร่อยมากเลย
เอออาหารอร่อยมากอ่ะ
อร่อยมาก โดยเฉพาะชอบมากเลยข้าวเขาอะ เป็นข้าวใหม่เอามาให้เรากินอะ โอ้โฮ ทั้งหอมทั้งอร่อยค่ะ เหนียวนุ่มอร่อยมากเลย
เออ อืม ไม่ผิดหวังเลยแล้วก็วิวดีมากไม่มีที่ไหนที่คุณจะหาวิวแบบนี้ได้อีกแล้ว
ใช่แล้ว
เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเลยอ่ะมีความสุขที่ได้มาวันเนี้ยสำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆอีกเกดจะพาไปทันทีเลยค่ะ ถ้าใครจะมาที่นี่อะค่ะ อธิบายยังไงดี เอาไว้เขามีรถไปรับหน้าด่านมาได้นะที่เนี่ย เลี้ยวตรง วัดตราดอะค่ะ แล้วก็ขับทะลุวัดตราดออกมาข้างหลัง แล้วก็ขับตรงมาเลยค่ะ สักพักหนึ่งเลยอะค่ะ ก็จะเห็นร้านหมูกระทะบัวโสพล พอถึงร้านหมูกระทะบัวโสพลปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้ามาค่ะ ก็จะเจอเอมเมอรัลด์ปอยเปตเนี่ยค่ะ ก็คือถึงแล้ว แล้วถ้าเกิดว่ามาจากตลาดน้ำพุนะ เราก็มาทาง ซอยไดซอซอย1อะค่ะทะลุมา แล้วก็เลี้ยวขวาขับมานิดนึง ถ้าเห็น คาสิโนอีสทาน่าค่ะ เลยมานิดนึง ก็ถึงที่เนี่ยค่ะ อยู่กันคนละซอยอีสทาน่าอยู่ตรงโน้น อันเนี้ยอยู่ซอยถัดมาค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ร้านกาแฟเปิด 24 ชั่วโมงค่ะ